สวัสดีค่ะ อีฉันมาถ่ายทำ YouTube ผ่านมาเจอคุณตาเขานั่งอยู่คนเดียว อีฉันจะเข้าไปถามว่าคุณตาอยู่กับใคร แต่ก็รู้จักแล้วนะ คนแถวนี้แหละ สวัสดีค่ะคุณตา พูดสิคะคุณตา ได้ยินไหม สวัสดีค่ะ เอาพยักหน้าเฉยๆ
เออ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 
คุณตาอยู่กับใครคะ
อ่ะ
คุณตาอยู่กับไผ
ก็อยู่เนี่ยอยู่กับพวกกันเขามาทำงานอยู่ตรงเนี้ย
ไผมาทำงานอยู่นี่
พวกเดียวพวกกัน
ไม่ คุณตา บ้านหลังนี้คุณตาอยู่กับใคร
ก็อยู่กับพวกกันเนี่ยพวกกัน ก็บอกกันนี่ มันหลายหลายสามสี่คนมา
3-4 คนแต่ไม่ใช่คนในครอบครัวใช่ไหมคะ
อืม
คนมาพักอาศัยใช่ไหม
เออเออมาพักอาศัย
คนมาพักอาศัยอยู่กับคุณตา
ไม่ใช่บ้านเขานะนี่บ้านเรานะเนี่ย
เออ บ้านเรา บ้านคุณตา
บ้าน
แล้วคุณตาอยู่กับหลาน
อืม
คุณตาอยู่กับหลาน
อืม
อีกหนึ่งคนใช่ไหม ครอบครัวของคุณตาสรุปแล้วมีอยู่ 2 คนใช่ไหมคะ
โอ้ย ลูกครอบครัวของ นี่ไม่มีเรามาอยู่นี่เอง
คุณตา เฮียนถามว่าคุณตามีบัตรสวัสดิการของรัฐไหม
บ่
ฮะ
บ้านบ่มีนะ
ไม่มี และบัตรเราชนะก็ไม่มี
บัตรประชาชน
ไม่ เราชนะหมายถึงว่ามันก็ รัฐบาลเข้าช่วยไงในยุคโควิดตอนนี้ คุณตาไม่มีใช่ไหม บัตรสวัสดิการก็ไม่มี
อืม
บัตรสวัสดิการนี่ก็หมายถึงว่าบัตรคนจนคุณตาก็ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
แล้ว70เนี่ยแล้ว70
จำไม่ได้70หรือ80
เนี่ยอย่างนี้แหละ
ระหว่างนี่แหละ คุณตาก็ จำไม่ค่อยได้แล้ว
ไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
ให้ไปถามผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งรู้
โอ้ย บัตรสวัสดิการของรัฐก็ไม่มีนะคะ บัตรเราชนะก็ไม่มี คุณตาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลย แล้วก็อยู่กับหลานที่เป็นใบ้ อยู่กับหลาน2คนที่เป็นใบ้นอกจากนั้นเข้ามาทำงานแถวนี้เขาก็มาขอพักอยู่กับคุณตา ไม่มีใครช่วยเหลือเลยค่ะแล้วคุณตา มีที่นาทำกินไหมคะ
นี่
กี่ไร่ประมาณ
แล้ว นี่ล่ะที่ ติดต่อฟังนี่
ไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวฉันเดินไปดูที่นาของคุณตา ทำกินนะคะ แต่แกทำกินไม่ได้แล้วหรอกค่ะ หลานก็เป็นใบ้ นะ บัตรสวัสดิการของรัฐหรือว่าเขาเรียกกันว่าบัตรคนจนนะก็ไม่มีค่ะที่นาของคุณตานี้อยู่ประมาณ 4 ไร่ค่ะ ประมาณ4 ไร่หรืออาจจะไม่ถึงหรือประมาณหรือ3 ไร่นี่แหละมี2งาน มีอยู่2งานนี่ค่ะ มีอยู่2งาน เนาะ มีอยู่2งานนี่ค่ะ บ้าน คุณตาแก่แล้วบัตรสวัสดิการก็ไม่มี บัตรสวัสดิการก็ไม่มีค่ะไม่มีอะไรช่วยเหลือเลย ทางมูลนิธิไหนที่เห็นนะคะ ถ้าผ่านมาเจอวิดีโอนี้ค่ะ ให้มาช่วยคุณตาหน่อยนะคะคุณตาอยู่ที่ บ้านหงทองค่ะ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตาพ้อย
ดูสภาพคุณตาค่ะ
คือมันหลายปีคนตาพลอย
คุณตาพลอยนะคะ
ตาพลอย
ชื่อคุณตาพลอยนามสกุลอย่างค่ะคุณตา
อาพงษา
คุณตาพลอยอาจพงษาค่ะ
อาพงษา
เข้ามาช่วยเหลือหน่อยค่ะ แล้วติดต่อมาค่ะทาง ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ค่ะหรือทางด้านอบต.ก็ได้นะคะเพราะว่าแกไม่มีบัตรสวัสดิการเลยแล้วก็ไม่มี เราชนะเนี่ยแกก็ไม่รู้อะไรเลยค่ะ นี่แหละแก่แล้ว
อย่างเนาะอย่าเนี้ย
อยู่กับหลานที่เป็นใบ้
แต่อย่างเนี้ยก็ว่าใจ <laughs> มันมีเงินกูแจ้งเขา
ยังมีมุกตลกอีก อุ้ยหลานจะทำ YouTube ให้ยังมีมุกตลกอีกจะมีเมียก็มีไม่ได้อีกอุ้ยคุณตา แกก็ ถ้าอารมณ์ไม่ดีจะอายุไม่ยืนนะคะแกรู้สึกว่าแกจะอารมณ์ดีอยู่นี่แหละค่ะ อยู่แบบ นี่แหละค่ะบ้าน ดูนะคะ
โอ้ไปละคนเก่ง คนมาพูดอะไรได้พูดได้ไม่เป็นไร
อืม อืม ค่ะ เราพูดภาษาอีสานแกก็มาภาษาไทย
เรา มาเรียนรำอยู่เนี่ย
แกก็อยู่อย่างนี้แหละ ค่ะ
เรียนรำอยู่บ้านเนี่ย
ดูสิคะ มูลนิธิไหนนะคะช่วยเหลือคุณตาด้วย ไม่มีบัตรสวัสดิการของรัฐค่ะ แกอยู่ที่บ้านหงทองนะคะคุณตามีบ้านเลขที่ไหมเนี่ย บ้านเลขที่มีไหม ใช่ ไม่ต้องไปถามหาเรื่องของโทรศัพท์ แกไม่มีแน่นอน บ้านเลขที่เขียนไว้เสาไหนล่ะคะ นี่ดูด้านในค่ะดูด้านใน ขออนุญาตนะคะคุณตา บ้านเลขที่เขียนไว้เสาไหนล่ะคะ ไหนคะคุณตาบ้านเลขที่ คุณตา
ไม่ นี่บ้านเนี่ย เราบ้านนี้ไม่ได้เอาบ้านเลขที่มาด้วย ของเรา
นี่แหละค่ะ
มาอยู่ นานเหลือเกิน
ที่แกอยู่อย่างนี้แหละค่ะด้านในบ้านนะคะ ด้านข้างในบ้านค่ะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
นี่บ้านเรา นี่เรา
ค่ะ ค่ะ กรุณาช่วยคุณตาด้วยนะคะ คุณตา คุณตาพลอย
ครับผม ครับผม
อ๋อจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะคุณตาพลอยหันหน้ามาค่ะหันหน้ามาคุณตา เนี่ย สวัสดีค่ะคุณตาจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะอย่าลืมนะคะมูลนิธิไหนก็ผ่านมาเจอวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยเหลือคุณตาด้วยค่ะแกไม่มีบัตรสวัสดิการของรัฐหรือว่าภาษา อีกภาษาหนึ่งที่เขาพูดกันนะ บัตรคนจนนะคะไม่มีเลยค่ะเราชนะอย่างนี้แกก็ไม่มีค่ะไม่รู้จัก อยู่กับหลานที่เป็นใบ้2คนค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาพลอย
ครับผม